ไปดูอีกหนึ่งโครงการของแม่ทัพภาคที่ 4 นะครับที่โดยทางแม่ทัพก็ได้เป็นประธานการประชุมแถลงผลการทำวิจัยเพื่อขับเคลื่อนกระบวนการ ADM 11 เส้นทางปฏิบัติการมุ่งสร้างความเข้าใจร่วมใจแก้ปัญหานำพาสันติสุขครับ ที่ห้องประชุม1กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้าค่ายสิรินธรอำเภอยะรังจังหวัดปัตตานีพลโทไพศาลหนูสังแม่ทัพภาคที่ 4 ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 เป็นประธานการประชุมแถลงผลการทำวิจัยเพื่อขับเคลื่อนกระบวนการ ADM เส้นปฏิบัติการ 11 เส้นรอบสุดท้ายโดยมีผู้บังคับบัญชาผู้แทนสบต.ผู้แทนศูนย์ขับเคลื่อนการศึกษาจังหวัดชายแดนภาคใต้ตลอดจนเจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบการจัดทำวิจัยแต่ละเส้นปฏิบัติการเข้าร่วมครับ
การประชุมได้มีการนำเสนอผลงานวิจัยทั้ง 11 เส้นปฏิบัติการ ได้แก่เส้น CSOS การเมือง การทหาร ศาสนา สังคม 2P เศรษฐกิจต่างประเทศ การศึกษากฎหมาย และการข่าว ซึ่งเป็นผลลัพธ์ที่สะท้อนการบูรณาการทำงานร่วมกันของทุกหน่วย โดยมุ่งแก้ไขปัญหาความขัดแย้ง ลดความรุนแรง สร้างความเข้าใจ และยกระดับความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนค่ะ
พลโทไพศาลหนูสังกล่าวย้ำว่ากระบวนการ ADM คือการสร้างการมีส่วนร่วมผ่านการคิดเชิงสร้างสรรค์และวิพากษ์เพื่อวิเคราะห์และหาทางออกอย่างเป็นระบบโดยมีเป้าหมายร่วมกันก็คือการสร้างความเข้าใจร่วมใจแก้ปัญหานำพาสันติสุขอันจะนำไปสู่ความยั่งยืนของพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ครับ